เป็นไงล่ะคุณพี่ ที่นี่นนทบุรีเหมือนเดิมมาพร้อมกับชาจีนรีวิวชาจีนไม่ใช่ ก็คือ นั่งเถียงกันว่ากูถ่ายอะไรดีวะ คือ โง่อะไรมันคิดไม่ออกจนกระทั่งแบบว่าเราผ่านร้านนี้บ่อยดีว่านี้ซอซุงก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ แต่วันนี้ไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าคุณพี่ มึงเข้าใจคำว่ากะเพราที่ถูกต้องปะ ดูไข่ดิ ดึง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  อันนี้วันนี้เรา เราบอกกับไอเอ็มที่นี่ปทุมบอกว่าไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเด็ดขาดเพราะว่ามันเบื่อแล้วมันกินกันเบื่อแล้วเราก็เลยสั่งเป็นเกาเหลา และที่สำคัญดูนี่คุณพี่ ลวกจิ้มที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องก็คือตรงนี้ แบบนี้ นี่คุณพี่มาเมนูแรก กะเพรา ก็เห็นหลายรอบแล้วไม่ใช่ อือหือ อือหือ โอ๊ย อุ้ยละลายไปเลยอ่ะ กะเพราอร่อย นี่นี่ เหล่าไหมล่ะ นี่เนื้อน่องลายคุณพี่ เห็นไหมอร่อยทุกครั้งที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับยายเอ็มฉันโดนทุกรอบ ก็ฉันชอบกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆนี่พริกหนึ่ง พริกสองแต่คนไม่กินเผ็ดนะแต่ ก็อยากกินทำไมอ่ะ เกาเหลามันต้องแซ่บๆปะใครมีเทคนิคการปรุงแบบว่าอร่อยอร่อยมั้งเธอจะบอกว่า แนะนำมาดิไปกินร้านไหนเดี๋ยวคิดไม่ออกเลยนะ อุ๊ย เห็นไหมล่ะ คนปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากแต่นี่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะนี่เป็นเกาเหลา นี่ละ เข้าใจคำว่าที่ถูกต้องปะ อืม อร่อยอ่ะ เออกะเพราอร่อยมากเขาชื่อว่ากะเพราเนื้อน่องเปื่อยเปื่อยจริง ชอบกินพริกในน้ำปลามาก วิ่งได้วันหนึ่งกินอีกแล้ว พร้อมแน่ ถ้าใครเคยดู อี พี ที่เอฟเคยไปร้านอาหารตามสั่งที่เป็นกินกะเพราใช่ป่ะรอบหนึ่งใช่ป่ะคือจะบอกตลอดว่า ร้านอาหารทุกร้านเลยนะไม่ใช่แค่อาหารตามสั่งนะอาหารที่ถูกต้องคืออะไรรู้ป่ะไม่ใช่ไอเนี้ยมันต้องอร่อยอยู่แล้ว ข้าว คือเป็นโรคจิตมากถ้าข้าวนิ่มคือ ชอบกินข้าวนิ่มเข้าใจปะ เมื่อวานอย่าง เอออะ ไปเจอร้านหนึ่งเหมือนจะอร่อยนะทุกอย่างเลยแต่พอข้าวแข็งปุ๊บอะมัน มันไม่ถูกต้องอ่ะ มันเริ่มกินจริงจังอันนี้ขึ้นอยู่ อันนี้เป็นเนื้อน่องลายน่องตุ๋นเขาเรียก อืม โอ้ยเนื้อร้านนี้อร่อยจัง เบ๊ะ อร่อยจัง ไม่มีกลิ่นสาบเลยอ่ะ เจอร้านนี้ชื่อว่าซอซุงเตี๋ยวตุ๋นหม้อไฟแต่เขาไม่ได้มีแค่ ก๋วยเตี๋ยวนะ มีกะเพรา มีต้มแซ่บหมูกระเทียมเนื้อกระเทียมแดดเดียวลูกชิ้นหมูสะเต๊ะอูเต็ม แต่มาที่สึ่ง คนอื่นสั่งกับก๋วยเตี๋ยวก่อนสั่งกะเพราก่อนเดี๋ยวกะเพราอร่อยมาก แล้วทำไม่นานครับแป๊บเดียว เมื่อกี้ไปถามเขาว่าเปิดกี่โมงเขาบอกเปิดตั้งแต่สิบโมงจนสามทุ่มโอ้โห เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ โรงเรียนเด่นล่าหาไม่ยาก คุณพี่ เนื้ออร่อยมาก พี่เปิดนานยัง
เอ่อ สองเดือนเข้า ตรงเนี้ยเหรอ ตรงเนี้ยเพิ่งจะมาได้ประมาณสองเดือน
อ้าวแล้วปกติอยู่ไหน
แล้ว คือก็อยู่เมืองทองมาก่อน
อ๋อตรงเมนเพิร์นฮอลล์ดี
เปิดได้ประมาณเข้าจะเข้าปีที่สองแล้วค่ะ
ดีแล้วมาตรงเนี้ยคุณพี่ถูกต้องแต่อร่อยจริงคุณพี่ต้องถูกต้องมาก แล้วมันจะมีโซนในกับโซนนอกโซนข้างในแอร์เย็นจะหลับอยู่แล้วนะ ชาจีนตอนแรกนึกว่าเป็นชาชงแบบว่าจืดๆไหม มันมีความหวานหน่อยๆนิดเดียว รู้ป่ะที่บ้านอ่ะ ห้ามกินเนื้อคือคุณแม่ห้ามกินเนื้ออยากกินนะ พอคุณแม่หมูปุ๊บใช่ป่ะ ทำ คือเรื่องมันเกิดจากการที่ ปกติเราก็ไม่ค่อยกินเนื้อหรอกไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมแบบถ้าคนไม่กินเนื้อพอมากินแล้วมันมันจะปวดท้องอะไรเงี้ย ประมาณสี่ห้าปีแล้วมั้งไปเกาหลีคุณเอ็มคุณเอื้อคนเขาไปทำหน้าที่เกาหลีนี่ก็ไปด้วยเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะเราก็ไปไปดอกแดกดอกแดก เขาสั่งอะไรนี่ ไปเมนูไปเหมือนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของเกาหลีอะ แล้วเขาก็ชื่อเมนูมันมีแต่ภาษาเกาหลีถ้ามันไม่มีภาษา อังกฤษเลยมึงเงี้ยแล้วสั่งแบบเออน่ากินแล้วก็สั่งสั่งสั่งพี่เอ็มก็ไม่กินพี่เอื้อก็ไม่กินเนื้อ ไปถึงปุ๊บ เหมือนชิมน้ำแล้วมันเป็นเนื้อว่ะ แล้วตอนนั้นอะ เหมือนจานหนึ่งประมาณแบบพันหนึ่งอะไรเงี้ยแบบโอ้โหแพงมากพี่เอ็มไม่เอาหรอกเสียดายกูกินเองจ้า อันนั้นเป็นวันที่สองมากินฉันกินแบบ หมดสองชามชามเท่านั้น ชามเท่านี้ เกลี้ยงอ่ะ แล้วพออีกวันมี feel แบบว่า แผนก็คือวันนี้อันนี้ปกติใช่ไหมแล้วอีกวันหนึ่งไปตลาดปลาไปหาอะไรกินกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บฉันตื่นมาปวดท้อง ปวด ปวดท้องไปเลยสองวันไม่ได้ไปไหนกับเขา แล้วเราเป็นคนสู้ไงกลับมาเราก็คิดว่า มันจะเป็นได้ยังไงว่าคนไม่เคยกินเนื้อแล้วมากินแล้วมันจะปวดท้องหรือว่าร่างกายมันมันไม่ชินหรือเปล่าใช่ป่ะว่าเราไม่ได้กินเนื้ออะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเราก็สู้ ได้ ไม่ใช่คนแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้ว กินกินกินตรงนี้กินจนกว่าแบบโอเคกินได้แล้วจบอร่อยกินไม่ได้ก็นี่ หาเมนูแต่ถ้าบางที่แต่เนื้อใครจะรู้ส่วนมากมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวใช่ป่ะ นี่ว่าที่นี่ทำทำถึงไม่เหม็นเออ อี พี นี้ไม่มีแขกรับเชิญเขินนะ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนเลยอ่ะ อี พี เราเยอะเกินยี่สิบกว่าคน ว่าปกติร้านอ่ะตอนแรกอะเปิดเมืองทองได้ประมาณสองปีแล้วแล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงข้ามเดลล่าเนี่ยตรงเซ็นทรัลพฤกษ์เนี่ย ได้สองเดือน ถูกต้อง เกลี้ยง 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 เมื่อกี้ถามมามาคนเดียวหรอคะถ้ามาคนเดียวอ่ะเป็นถ้วยก็พอนะเดี๋ยวเป็นหม้อไม่หมด นี่ว่าหมด ทุกคน อี พี หน้าอยากให้ไปร้านไหนก็ลองแกล้งๆดูเพราะว่าเป็น อี พี ของปทุม คือตอนนี้ไม่รู้จะกินอะไรแล้วคิดไม่ออก อี พี หน้าอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์ดูแล้วบอกว่าฟังนะปทุมไม่มีอะไรแบบนี้ฝั่งธนตัดไปเลย ปิ่นเกล้าไม่มีหรอกอะไรแบบนั้น แล้วที่บอกว่าพี่เอฟเบื่อก๋วยเตี๋ยวแล้วอะพี่ขอโทษจริงๆนะ พี่ชอบ
กลับมาที่มุมเดิมปีไหนล้างอยู่ตลอดปีนี้ก็ล้างเพราะว่าล้างเองมา เจ็ดแปด ปีแล้วแบล็กซีเหมือนเดิมแต่ยังไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องรีบซื้อ ดูสิหน้ามึงจะมันกว่านี้ได้อีกไหม
มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
นี่ ให้ฟองมันขึ้นเห็นไหม ดูสิว่า มันขนาดนี้จะออกไหมแถมถุงตีฟองทุกก้อนนะคะไม่ได้ช่วยให้หน้าเอียดตึงมีส่วนผสมของวิตามินซีวิตามินอีอะโลเวล่านะจ๊ะเธอจะบอกว่าก้อนเดียวจบไม่ต้องมีรีมูเวอร์หรืออะไรให้วุ่นวาย
สายมือ
อ๋อไปไกลเลย ว่าไงตากล้องยื่นมือมามาจิ้มดูค่ะว่าเอียดไหมอ่ะนี่ เป็นไงจ๊ะ
เฮ้ยเออว่ะ
เป็นไงจ๊ะนอกจากเครื่องสำอางนะคะความมันบนใบหน้า พี เอ็ม สองจุดห้า จัดการได้หมดเรียบใครที่มีปัญหาสิวเสี้ยสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบหน้าติดสารเซียรอยมีสิ่งสกปรกบนใบหน้าไม่ว่าจะอะไรแบ็กซีเอาอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจ้ะนี่เจ้าของแบรนด์ขายมาแล้วแปดปีใครสนใจสั่งได้เลยจ้ะ